กลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่ม UB channel ครับ สวยๆยังมีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาบอกทริค เทคนิคที่จะให้ทำให้ บอนเรานั้นนะครับ แทงหน่อแตกหน่อมาได้เร็วทำอย่างไรนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ วันนี้ จะมาบอกว่าถ้าใบ บอนของเรานั้นนะครับ ถ้าดูแล้วมันหมดอายุแบบแบบนี้ดูดูแล้วหมดหมดอายุนะเรารีบดึงเลยนะครับ รีบดึงใบออก เพราะว่าบอนเนี่ยนะครับ โดยธรรมชาติเนี่ยหรือว่าต้นไม้แทบทุกชนิดเลยนะครับ ถ้าเขามีความเครียดหมายถึงว่า เราไปดึงเขา หรือว่ามีดไปฟันไปสับเขาเนี่ยเขาจะรีบ แทงหัวใหม่หรือหน่อใหม่ออกมานะครับ เพราะว่าเขาตัวเขาเองก็กลัวโดยโดยโดยธรรมชาตินะครับเขาก็กลัวที่จะเขา สูญพันธุ์เหมือนกัน นะสูญพันธุ์เหมือนกัน คงจะจำกันได้นะครับ ถ้ามะละกอนั้นนะครับ ถ้ามะละกอ ไม่มีลูก นะครับ สมัยก่อนนั้นก็จะเอามีดมาสับมาฟันใช่ไหมครับ เพื่อให้เกิดความเครียดจริงๆแล้ว เพียงแค่ให้เกิดความเครียดเท่านั้นเองนะครับ มันก็เลยออกลูก อ่า เช่นเดียวกันนะครับ บอนเช่นเดียวกันนะครับ ใบเก่าๆนะครับ เราไม่ต้องเก็บไว้นะครับ เราดึงออกเลย ดึงออกเลยนะครับ พอเราดึงออกอย่างนี้นะครับ ใบแบบนี้เราก็ดึงออกนะครับ พอดูไงเห็นไหมมันหลุดแล้ว เราดึงออกเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแทงหน่อขึ้นมา ถ้าหากว่าเราไม่ถึงไม่ไม่ดึงออกนะครับ ไม่แกะออกเขาก็จะไม่แทงหน่อเขาก็จะปล่อยจนหมดอายุของเขาไปอย่างนั้น อ่านี่เป็นเทคนิคเลยนะครับ ที่เราจะต้อง ได้บอนสวยๆขึ้นมา ถ้าดูใบไหนมันเฉา มันเหลืองแล้วนะครับ ดูดูท่าทางว่าจะไม่รอดแล้ว รีบดึงออกให้เร็วที่สุดนะครับ เทคนิคต่างๆพวกนี้ เราจะได้รู้กันไปด้วยนะครับ บอกกันไป ดูความสวยงามของ เศรษฐีเงินล้านครับ เศรษฐีเงินล้าน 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 สองต้นนะครับวันนี้ กระถางละ วันนี้จัดพิเศษนะครับ เศรษฐีเงินล้าน กระถางละละละสี่ร้อยยี่สิบบาทครับอ้าวจัดพิเศษแล้ววันนี้ ดูแต่ละต้นสวยงามมากครับ เศรษฐีเงินล้านนะครับ ที่แผลงมาจากปราสาททอง กระถางละสี่ร้อยยี่สิบบาทครับ ไอ้ที่ต้นที่ผมจำไม่ได้ไม่นี่ก็คือนี่ก็คือพรเจ้าสัวนะครับพรเจ้าสัว พรเจ้าสัว สามร้อยหกสิบบาทครับพรเจ้าสัว บางทีอยู่ๆก็จำไม่ได้นะบอน นี่เป็นมหาชัยนะครับมหาชัยกระถางละสามร้อย ยี่สิบบาทครับมหาชัยไม้ แยกหน่อนี่นะครับดีอย่างก็คือว่าเขาโตเร็วโตไว แล้วให้ลูกเร็วด้วย ดูทรัพย์เจริญครับทรัพย์เจริญ สามร้อยยี่สิบบาทครับทรัพย์เจริญ นะ ดูทางด้านของ เทพสายรุ้งครับเทพสายรุ้งบอนกาบนะครับสวยๆของเทพสายรุ้ง สวยมากครับสามร้อยหกสิบบาทเทพสายรุ้ง ดูมหาชัยวันนี้มหาชัยมีสองกระถางด้วยกัน จัดให้พิเศษนะครับมหาชัยวันนี้ กระถางละสามร้อยยี่สิบบาทมหาชัย หลวงเมธครับหลวงเมธเป็นไม้ใบกลมและแข็งแรงนะครับหลวงเมธนะครับ สวยๆแบบนี้ของหลวงเมธครับสามร้อยหกสิบบาท ดู หนึ่งความสวยงามอับสรสวรรค์ครับสามร้อยยี่สิบบาท นางมณีวาสนาครับนางมณีวาสนา สามร้อยยี่สิบบาทดูทางด้านของเจ้าสาวสิครับ สวยมากครับเจ้าสาวครับเอาแบ่งปันกันไปวันนี้พิเศษครับสามร้อยหกสิบบาทเจ้าสาว ดารานพรัตน์มีสองกระถางครับสวยๆดารานพรัตน์ กระถางที่หนึ่งนะครับแล้วก็กระถางที่สองโอ้โหกระถางที่สองใหญ่มากแล้ว เอาวันนี้จัดให้นะครับกระถางที่หนึ่งนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบบาทส่วนกระถางที่สองนี้นะครับ ห้าร้อยหกสิบบาท สวยมากสวยมาก มีสาวนครชัยศรีสาวนครชัยศรีตัวนี้ออกหน้าชมพูสวยมากครับ สาวนครชัยศรีนะครับ สวยๆแบบนี้ครับสามร้อยเก้าสิบบาทสาวนครชัยศรี มีณเมืองนนท์ครับกระถางที่หนึ่งครับณเมืองนนท์ แล้วก็ณเมืองนนท์กระถางที่สอง โอ้ใหญ่นะครับณเมืองนนท์นี่โตเร็วมากสวยมากณเมืองนนท์กระถางที่สามครับกระถางละสามร้อยยี่สิบบาทครับ สามร้อยยี่สิบบาท ดูทางด้านของ คุณหญิงครับคุณหญิงนี่นี่ถ้าใบเฉาๆแบบนี้ครับเราเด็ดออกเลยครับ พอเราเด็ดออกแล้วนะครับเขาก็จะรีบแทงหน่อใหม่ให้เรา นะครับแทงหน่อใหม่ให้เรา ดูครับสองร้อยเก้าสิบบาทครับคุณหญิง รัศมีเงินก็ยังมีให้ความสวยงามนะครับรัศมีเงินครับ สามร้อยยี่สิบบาทครับรวมไปถึงพรหมพิมานครับโอ้โหใหญ่มากแล้ว สามร้อยยี่สิบบาทครับผมพิมาน สวยๆแบบนี้โอ้มีชายชนด้วยโอ้ดูมี ทางด้านของ หนุมานประสานกายครับสามร้อยเก้าสิบบาทครับหนุมานประสานกาย สวยๆชายชนมีอยู่สามกระถางด้วยกันนะครับ วันนี้จัดให้พิเศษนะครับชายชนครับ สวยๆแบบนี้ครับชายชนกระถางละ สองร้อยหกสิบบาทครับชายชน สวยๆของชายชน แล้วติดตามไปด้วยทางด้านของอัปสรสวรรค์ครับสวยๆนี่แหละต้นตำรับของชายชนก็มาจากอัปสรสวรรค์นี่แหละครับ สวยมากครับ สามร้อยยี่สิบบาท ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ขอบคุณครับ